หากคุณรู้สึกว่าห้อง Control Room ของคุณยังแสดงผลไม่ลื่นตา จากรอยต่อจอเล็กๆ และความต่างของแสงบนหน้าจอจาก Blacklight ทำให้ภาพรวมดูไม่ต่อเนื่อง ลองจินตนาการถึงการมองเห็นที่ลื่นไหลกว่าเดิม LED Wall ผนังใหญ่ไร้รอยต่อ ให้ภาพ smooth สบายตา ทันสมัยและเข้ากับห้องควบคุมทุกรูปแบบ ปรับขนาดและรูปทรงได้อิสระไม่ว่าจะเป็นผนังกว้างที่แสดงข้อมูลได้ต่อเนื่อง เห็นข้อมูลของระบบในมุมมองเดียว ผนังโค้งที่ออกแบบให้รับกับสายตาช่วยให้มองข้อมูลได้ชัดเจน และสบายตาในทุกตำแหน่งการทำงาน หรือ Full Wall เต็มผนังที่เปลี่ยนทั้งผนังให้กลายเป็นศูนย์ควบคุมข้อมูลแบบไร้รอยต่อ ทุกดีไซน์ถูกออกแบบมาให้ลงตัวกับพื้นที่และรูปแบบการใช้งานของคุณ เห็นข้อมูลครบทุกระบบในจอเดียวชัดเจนใช้งานง่าย และดูเป็นระบบมากขึ้น อัปเกรด Control Room ของคุณให้ลื่นไหลกว่าเดิม ปรึกษาเราได้เลยวันนี้ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเทคโนโลยีและโซลูชันใหม่ๆจากเราได้เลยนะครับ